สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นมีดโกดังอาวุธนะครับ แล้วมีดที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็จะเป็นมีดไททันนะครับผม ก็มีดตัวเนี้ยเราแบบว่าไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับ วันนี้แหละเราจะได้เห็นแน่นอนนะครับ ไปเดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อุตส่าห์แบบไปหามาเล่นนะครับสำหรับไอ้มีดตัวเนี้ยนะครับเจ้าอะไรอะไรมาเนี่ย นี่รอผมรู้เอ้ยอันนี้ใครอ๋อนี่เอ็ม ขอฟาดกระโหลกสักทีอ้าวแม่งนั่งหลบผมอีกมาครับผมมาเรา มีตัวนี้คือหายากมากจริงนะครับเอ้ยไอคนนี้ก็มีอ่ะเฮ้อตายเลยเอ้ยหรือมันเก็บผมมาเล่นวะมาห้องนี้ ผมก็สร้างมาได้ประมาณเกือบ10 นาทีแล้วนะครับแต่ว่า มันไม่มีคนเล่นไงนะครับมันก็เลยแบบต้องรอคนสักพักอ่ะเข้าใจปะโอ้โห มีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เล่นยากนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เล่นไปเดี๋ยวก็ชินนะครับสำหรับไอ้มีดตัวนี้นะครับเอ้ยเอ้ยโอ้โห สัตว์เอ้ยทั้งหน้าทั้งหลัง กันหัวแตกก็ช่วยไม่ได้มาเอ้ย แหมรู้นะจะโดนหลอยอะเฮีย เอาหน่อยโอ้โห เล่นยากเล่นเย็นจังวะมีดตัวนี้เออตายอีกแล้ว โอ้โหถ้าเป็นมีดทองนะมีดทองนี่คือแบบ เล่นสบายเลยเออตาย <laughs> ไปครับผมเล่นกันขำๆครับมีตัวนี้เราไม่ได้เจอกันนานโอ้โหแม่งเอ้ยกลับไปเล่นมีดทองดีกว่าไหมกู โอ้โหโอ้โห ย่อยค่อยย่องค่อยๆย่อง กูมาแล้วครับผมนี่ เอาไหมเรโดเอา เอ้ย มีการคลิกซ้ายหลอกผมด้วยนะคือทำท่าจะเข้าแต่ก็ไม่เข้า เฮ้อตาย เจอมีดอันนี้กวนส้นตีนยิ่งกว่าอีกนะมีดมัมมี่เนี่ย คือมีดมัมมี่อ่ะเวลาคลิกขวาฟันมันฟันแบบไวมากอ่ะทุกคน มามันไม่ใช่มีดทองในนี้นี่ไงแตกไปนะครับอาเจ้ามาแล้วเว้ยอาเจ้ยเฮียเกือบแตก ไอแมนอุ้ยจะแตก เฮ้อ ไปครับ เฮ้ยไม่ถึงได้ไงเอาไหม นี่ไงแตก ถ้าจะเข้ามาก็ถอยแค่นั้นแหละ นี่ไงฟาดหัวแตกเฮ้ยขวานขวานนี่ไง โบก double kill เอ้ย triple kill ไปครับผม ไปมีใครดักเป้าตรงนี้ ข้างบนนัวครับข้างบนนัวเยอะจัดครับข้างบน เรียบร้อยไปหมดเฮ้ยเจ้าเอ้ย ใจเย็นใจเย็นนะครับ เอ้ย เรียบร้อยเอ้ย เอาไงโอ้โหไม่ถึงมีดไปไม่ถึงครับผม ฟาดฟาดเอ้ยโอ้โหไม่ตาย what the fuck เฮ้ย สักคนสักคนเฮ้ยเจ้านี่ มาครับเริ่มจับจังหวะได้แล้วไอเอ็มโดนเอ้ย เอ้ยเข้ามาเหอะสักทีเฮือเป็นไงล่ะ เรียบร้อยเอ้ยหลังมา มีดนี้โกสันตีนะครับอะเจ้าเอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย เรียบร้อยแตกไปนะครับ วิ่งเร็วนี่คือ W อย่างเดียวอ่ะบางทีก็อาจจะตายแบบโง่ๆบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยละกันเฮ้อนี่ไง โดนฟันติดกำแพง นี่ เอื้อไปแล้วมาแล้วจ้า เฮ้ย เอาไงคนไหนก่อนคนไหนก่อนดีอ่ะเฮ้อตาย มาสะพานไม่มีใคร อุ้ยอุ้ย เอาหน่อยเฮ้ยฟันไม่โดนอะไรวะเออตรงนี้ดี ไปเว้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ยใครข้างหลังเอ้าไอ้เหี้ยจะเล่นไหมเนี่ย เฮ้ยสักคนสักคน มา นี่ไงเฮ้ยผมโดนระเบิดไม่ได้นะคือตายเลยนะนี่ไม่ต้องละเจอมีคนอื่นตายไปแล้วไป วิ่งหาคนเลยเว้ยเอาเลยปึ๊บหันหลังมาเอาเหี้ยไม่โดนเหี้ย โดนคนอื่นแทนนะครับ แล้วผมเป็นโรคอะไรชอบมาแบบนั่งกดแถบกันไม่รู้นะครับเดี๋ยวเฮ้ย เออโอ้โหมีดนี้ผมจับจังหวะไม่ค่อยได้ว่ะ ผมไม่คุ้นชินกับมีดเมื่อกี้จริงๆเลยเฮ้ย หลบหลบต้องหลบครับ เอาใครก่อน เออ มันว่ะ อันนี้คือผมวิ่งเร็วเลยอะแบบเร็วจัดเลยอะอันนี้ไม่รู้เพราะอะไรนะไม่รู้เป็นเพราะกระโปรงหรือเปล่านะครับเห็นมีคนบอกว่ามันบังวิ่งนะครับแต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันวิ่งเร็วอะนะครับมันอาจจะโมก็ได้ ไป ไอเอ็มแม่งแต่งตัวเหมือนคนเล่นปกติเลย <laughs> แต่งตัวดูแบบ ไม่เหมือนไก่ สักที นี่ใบพัดใบพัดเอ้ยหลบอันแน่ ปั๊บปั๊บยังไงเอ้ยสักทีเออสักคนเหอะไอ้เหี้ย เอ้ย มารออ่ะรอเอ้า เฮ้ยฟันไม่โดนอะไรวะเป้าไม่โดนตัวละครนี้คือก็ฟันไม่เข้านะเฮ้ยจะตาย เกือบแล้วเกือบแล้วเลือดเหลือ4เหยียบกับดักวางระเบิดไม่ใช่สิเหยียบขี้ใครก็ตายทั้งนั้นน่ะแค่นั้นแหละ เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เปลี่ยนไปเล่นมีดทองดีไหม <laughs> ผมท้อว่าเล่นมีดตัวเนี้ย ไป เอ็มไม่ได้เอ็มเอาไม่ได้ เพราะว่าเอ็มไม่เหมาะมาเล่นกับเรานะครับ ไอคนนี้เขาวัดกันนี่เสื้อมะลิรักแม่เหมือนกันเลย <laughs> ไปใช่เสื้อมะลิรักแม่ปะวะไม่น่าใช่หรอกมั้ง เฮ้ยเฮ้ย เยอะเยอะจัดหลายคนมาก เอ้ยหลบเอาหัวมาจากไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยมาแล้วรู้สึกเหนื่อยวะ เล่นแล้วเหนื่อยมาก อุ้ยเล่นดาบชาร์จเลยเหรอโอ้มีชาร์จ what the fuck เฮ้ยฟันไม่โดน นี่ ลงมาอุ้ยเอ็มโทษโทษโทษ ถอยก่อนตรงนี้มีคนแน่นอนนี่ ไปเลยเว้ยหนีดีกว่า มาครับ เอ้ย โอ้โห จะตีคู่เท่าไหร่มา อย่างเงี้ยโดนหัวง่ายกว่าเรียบร้อยมีดฟันเร็วนะครับ เล่นให้เหมือนมีดทองแม่งเลย ไป มีใครอะเปล่าฮัลโหล จึ๊บหัวแตกไป ใครที่ไม่ทันระวังก็จะหัวแตกอย่างนี้นะครับโดนตีคู่เข้าไปนะครับ นี่ ฮึบว่าไงเอ็มสวัสดี ตรงนี้คนเยอะคนเยอะดีวะนี่โอ้โหตาย ค่าไปเท่าไหร่วะค่าจะ50แล้ว เฮ้ย เอ้าเดี๋ยวผมนึกว่ากระโดดลงไปแล้วอะไรวะ เหมือนผมเห็นเขาวาร์ปขึ้นมาเลยเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวปิงอะไร อ๋อไม่ได้ปิงสงสัยคิดไปเอง สงสัยคิดไปเองนะครับ อุ้ย หัวไม่แตกนะครับดีนะมีแท็ก King of Glory หลอมมาแม่งกันหัวแตกนะครับกันโคตรดีเลยนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมแนะนำให้หลอมนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปสุ่มไอ้คุณสมบัติที่อะไรนั่นหรอกที่มันวิ่งเร็วอะนะครับมันไม่ดี เฮ้ยไม่ตาย ได้ไงคือไม่โดนหัวเหรอ ไปครับ ขอสัก50 คิวแล้วกันเดี๋ยวพอเลย รู้สึกท้อว่ะเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ นี่ เฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ยมาจากไหนโอ้โหเจอตีนแมวนะครับหลอยแม่งนี่เอา <laughs> โดนจนได้ มาฟึบขอหน่อยเอ้ยว่าไงว่าไงครับหัวแตกไปเฮียโดนตีคู่ไอ้สัตว์ หัวแตก ไอ้52 คิวแล้วอีกนิดหน่อยอุ้ย หัวทิ่มเลย ไป แล้วไอ้มามีเหยื่อข้างหลังครับผม นี่ ปึ๊บเอ้าไอ้เหี้ยกลายเป็นแผ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยโอ้กระโดดลงไปแล้ว ก็จี้ใครข้างหลังแตก หัวแตก เฮ้ยโดนจิ้มหัวแตกเลยเย็ดเข้ มาแล้วมาแล้วไอ้ตรงนี้เต้นอะไรกัน เฮ้ยขอหน่อยโอ้ตายเลยก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ